รัฐบาลใหม่โยกย้ายข้าราชการ สี่สิบสอง ตำแหน่ง การปกป้องประเทศหรือการเมืองเพื่อพวกพ้อง เผยแพร่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบสามนาฬิกาสามสิบแปดนาทีปรับปรุง สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบสามนาฬิกาสามสิบแปดนาที รัฐบาลใหม่ของนายอนุทินชาญวีรกุล กำลังถูกวิจารณ์ว่าโยกย้ายข้าราชการระดับสูงในกระทรวงมหาดไทย สี่สิบสอง ตำแหน่งอย่างรวดเร็วนางสาวธีรัตน์ สำเร็จวาณิช สสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยตั้งคำถามว่าการกระทำนี้เป็นการปกป้องประเทศหรือเป็นการเมืองเพื่อพวกพ้อง นางสาวธีรัตน์ชี้ให้เห็นว่าการโยกย้ายข้าราชการครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงที่ประเทศไทยกำลังเผชิญปัญหาความมั่นคงภายในและชายแดนอย่างรุนแรงประชาชนก็ยังต้องเผชิญกับปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทุกวันการโยกย้ายข้าราชการในช่วงนี้จึงสร้างความสงสัยว่ารัฐบาลใหม่นี้มุ่งเน้นไปที่การเมืองเพื่อพวกพ้องมากกว่าการแก้ปัญหาความมั่นคงของประเทศ นางสาวธีรัตน์ยังถามว่าการโยกย้ายบางรายมีความเชื่อมโยงกับรัฐมนตรีที่มีคดีความหรือข้อสงสัยเรื่องทุจริตซึ่งส่งผลต่อความมั่นใจของข้าราชการและประชาชนในหลักธรรมาภิบาลของรัฐบาล แต่นี่คือจุดที่น่าสงสัยที่สุด รัฐบาลใหม่เพิ่งเข้ามาแล้วกลับยุบชุดปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งเป็นสัญญาณที่ไม่ดีต่อการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนนางสาวธีรัตน์ยังถามว่ารัฐบาลจะแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างไรขณะที่ทั่วโลกกำลังกดดันกัมพูชาให้จัดการเครือข่ายสแกมเมอร์แต่ไทยกลับดูเฉยชา ด้านนายศักดา วิเชียรศิลป์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยอธิบายว่าการโยกย้ายเป็นเรื่องปกติของระบบราชการประจำปี เนื่องจากเดือนตุลาคมเป็นช่วงสิ้นปีงบประมาณข้าราชการจำนวนมากเกษียณอายุราชการ จึงต้องมีการปรับตำแหน่งทดแทนนายศักดายังย้ำว่ารัฐบาลนี้เพิ่งเข้ามาทำงาน สิบ วันและแต่งตั้งในช่วงเกษียณประจำปีเท่านั้นไม่ใช่การโยกย้ายนอกฤดูเหมือนรัฐบาลก่อน แต่คำอธิบายนี้เพียงพอหรือไม่ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะถามว่าทำไมรัฐบาลใหม่ ต้องรีบโยกย้ายข้าราชการในช่วงที่ประเทศกำลังเผชิญวิกฤตความมั่นคงทำไมต้องยุบชุดปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และรัฐบาลจะแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างไรอย่างจริงจัง คุณคิดยังไงการโยกย้ายข้าราชการครั้งนี้เป็นการปกป้องประเทศ หรือเป็นการเมืองเพื่อพวกพ้องรัฐบาลใหม่ จะแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างไรขอให้ความคิดเห็นลงในช่องคอมเมนต์